สวัสดีคุณผู้ชมใน My Dr. Mate นะคะ วันนี้เรามากับตู้ยานะคะ2รุ่นต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีทั้ง2ใบนะคะ แต่ว่าก็มีคำถามเข้ามา เนื่องจากเอ๊ะใบนี้ก็ขนาดเท่ากันทั้ง2ใบที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ขนาดเท่ากันเลยนะคะ นั่นก็คือมีความยาวอยู่ที่120 เซนมีความสูงอยู่ที่180 เซนคือแบบใช้พื้นที่เท่าๆกัน ก็เลยมักจะมีคำถามจากลูกค้าค่ะว่าตู้รุ่น CB-917 นะคะกับ CB-913 แตกต่างกันอย่างไร แน่นอนนะคะ พอวางตู้คู่กันแบบนี้แล้ว ยิ้มไม่ต้องพูดลูกค้าก็น่าจะพอเดาออกว่าต่างกันยังไง
ต่างกันที่ตัวเลขค่ะ
ยีไม่ต้องอธิบายเลยก็จะพอดูรู้นะคะว่าแตกต่างกันอย่างไร เพราะเวลาอยู่ในแคตตาล็อกหรือว่าเราเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยเห็นขนาดคล้ายๆกันเห็นดีไซน์ใกล้เคียงกันก็เลยมักมีคำถาม ทีนี้วันนี้นะคะยิ้มไม่ได้มาตอบคำถามคนเดียวนะคะ ก็จะมีคุณฝนด้วยนะคะ ก็จะเป็นผู้ช่วยนะคะ ที่จะคอยดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าอยู่ตลอดในบางครั้งที่ลูกค้าโทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามา อาจจะรู้สึกว่าปลายทางเป็นใครนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคุณฝนนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ยิ้มจะมาเขาเรียกว่ามาบอกรายละเอียดเป็นข้อๆในเรื่องของความแตกต่างกันดีกว่า แน่นอนค่ะ มองมาเริ่มรู้แล้วว่ามีจุดแตกต่าง แต่ยิ้มจะมาอธิบายค่ะว่าความต่างตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะกับใครใช้งานแบบไหนน่าจะเลือกใบไหนนะคะ เริ่มจาก CB-917 นะคะ แล้วก็ CB-913 เรามาดูกันที่ท่อนบนนะคะ เราเริ่มจากด้านบนก่อน ด้านบนนะคะทาง 913 ที่เป็นสีเทาอันนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นตู้ที่เป็นลักษณะบานปิด แต่มีกระจกใสๆให้เรามองเห็นของที่อยู่ข้างใน เราจะได้ไม่ต้องแบบเล่นเกม อยากจะได้อะไรสักอย่างก็ถ้าเกิดเป็นบานทึบๆเนอะเราก็จะหยิบหาได้ไม่สะดวกมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัว 913 นะคะ ด้านบนจะเป็นกระจกเหมือนรูปที่ยิ้ม ขึ้นตัวอย่างให้นะคะ ด้านบนจะเป็นกระจกเปิดมามีชั้นวางต่างๆ นานานะคะ ซึ่งเหมาะกับการเก็บของประเภทไหนคะ
ก็ยาค่ะยาที่ไม่ต้องมองเห็นแล้วก็อะไรที่เราหยิบจับ
ไม่ค่ะ
บ่อย
ก็จะเหมาะที่จะเก็บของที่เราต้องการมองเห็นว่าด้านในเป็นยังไง แต่สิ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือต้องการ ตู้ปิดมิดชิดที่มีความรู้สึกว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านอยากได้บานปิดที่มิดชิด ต้องการที่แบบไม่ให้เลอะเทอะห่างไกลฝุ่นหรืออะไรต่างๆ นานานะคะ การที่เลือกเป็นตัว CB-913 เนี่ยด้านบนก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีความรู้สึกว่าอยากหยิบง่ายๆ อยากให้มันโล่งๆอะไรเงี้ยมองไปเราชัดเจนเลยนะคะ ตัว CB-917 ก็จะเหมาะสมนะคะ เห็นไหมคะจะเป็นช่องโล่งๆ และในความช่องโล่งๆ เราก็เลยได้ช่องค่อนข้างเยอะนะก็จะมีช่องเนี่ยแบ่งเป็นช่องๆ ซึ่งในแต่ละช่องนะคะ ก็ต้องบอกตามตรงว่าแข็งแรงพอที่จะวางกระปุกยาใหญ่ ๆ ที่มีน้ำหนักเยอะๆ สามารถวางได้เลย เพราะว่าเรามีการประกอบที่ค่อนข้างแข็งแรง และในแต่ละช่องที่ลูกค้าเห็นนะคะ มันจะเป็นช่องที่ไม่สามารถเลื่อนหรือว่าปรับระดับได้ เพราะว่าเรายึดให้มันแข็งแรงถักทอเหมือนรังผึ้งอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงวางของหนักๆ อันนี้จะวางได้ แล้วก็เป็นช่องโล่งๆที่ใช้ของที่แบบหยิบบ่อยๆ หยิบทั้งวันหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเหมาะที่จะเป็นตู้ลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเลยนะคะ ในเขาเรียกว่าท่อนบนเนาะ ใครอยากได้บานตู้ที่ปิดมิดชิดแบบมีความรู้สึกกังวลในเรื่องฝุ่นละอองก็ CB-913 ได้ แต่ถ้าใครต้องการช่องโล่งๆ หยิบตลอดหยิบทั้งวันไม่ต้องแบบเสียเวลามีจุดหน่วงการทำงานมานั่งเปิดนั่งปิดตัว CB-917 อันนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะคะ อันนี้ในเรื่องของท่อนบน ทีนี้เรามาดูที่ส่วนกลางกันดีกว่านะคะ ก็มาดูกันที่แบบตรงกลางของตัวตู้ทั้ง2อัน ทั้ง2ใบนี้ทาง 913 แล้วก็ 917 นะคะ ส่วนกลางคล้ายๆกันค่ะ ก็คือจะมี step ตรงนี้ที่ยิ้มเอามือจับนี่นะคะ ก็จะสูงขึ้นมาประมาณกี่เซนข้างนี้
85 เซนค่ะ
สูงประมาณ 85 เซนเหมาะที่จะยืนแล้วก็ใช้สอยในบริเวณนี้ได้รู้สึกไม่ปวดหลังมากนัก ไม่ต้องก้มมากนัก แต่ใน step นี้ถ้าเป็นตัว 913 นะคะ ตัวนี้เขาจะมี space ตรงนี้ให้เราวางของได้ ให้เราเตรียมยา วางเอกสารนี่คือ A4 นะคะ วางเอกสารอาจจะเป็นใบสั่งยาของคุณหมอ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจัดยาเตรียมยาหรือเตรียมเวชภัณฑ์ต่างๆ เตรียมอุปกรณ์ สมมุติว่าถ้าเกิดอยู่ในคลินิกรักษาสัตว์อย่างเงี้ยบางทีก็เป็นจุดเตรียมยาที่เตรียมจะฉีดให้น้องหรืออะไรต่างๆนานาตรงนี้จะมี space ให้เราทำงาน ถัดมากับการในตัว CB-917 ในระดับเดียวกันตรงนี้นะคะ ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้มี space ที่ให้เราเตรียม แต่เป็นพื้นที่เก็บของแบ่งช่องไว้ให้ แบ่งอุโมงค์เอาไว้ให้ ช่องใครช่องมันเก็บของที่แยกหมวดหมู่แยกสัดส่วนแยกประเภทได้ อันนี้คือในส่วนกลางแล้วนะคะ ถัดจากระดับ 85 เซน ถ้าลงมาอีก step ก็มีจุดที่คล้ายแต่แตกต่าง นั่นก็คือจุดที่สามารถเลื่อนได้ ใบนี้เลื่อนออกมาเพื่อทำอะไรคะ
เก็บของค่ะเป็นลิ้นชักเก็บของ
เลื่อนให้คุณลูกค้าดูนิดนึง อันนี้จะเป็นลิ้นชัก
เป็นลิ้นชักเก็บของ
ถ้าเป็น 913 นะคะ ถัดจาก step หน้า top 85 เนี่ย ลงมาเลื่อนออกมาได้ แต่จะเป็นลักษณะลิ้นชักเก็บของนั่นเอง
ลิ้นชักเก็บของ
ก็คือเลื่อนออกมามีกุญแจล็อกเก็บของได้ อาจจะของที่หยิบบ่อย ของที่ต้องการที่จะใช้งานในลักษณะที่ดึงเปิดออกมาแล้วค้นหาง่ายๆ ก็จะเก็บในลิ้นชักนี้ได้นะคะ ในทางกลับกันค่ะ พอมาเป็น CB-917 อันนี้เลื่อนออกมาได้เหมือนกัน
เลื่อนออกมาได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นถาดจัดยาแทน
ถาดจัดยาอันนี้นะคะ เหมาะทำไมมันถึงต้องเลื่อนออกได้เลื่อนเข้าได้คะคุณฝน
ทำไมมันถึงต้องเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ อันนี้จริงๆมันออกแบบมาให้ประหยัดพื้นที่อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราออกแบบให้เน้นใส่ยาเยอะ เพราะบางที่อ่ะยาเขาค่อนข้างจะเยอะ เราก็เลยมาประยุกต์ให้ช่องตรงกลางเนี่ยมันเป็นถาดจัดยาแทน เพื่อที่จะได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้
เพราะฉะนั้นนะคะ จุดแตกต่างนะคะเมื่อกี้ยิ้มสรุปนิดนึงอย่างด้านบนนะคะก็จะโล่งๆหยิบของง่ายๆ
ค่ะ
มีบานปิดมิดชิดป้องกันฝุ่นละออง step ถัดมาถ้าตัว 913 จะมี space ให้เตรียมเวชภัณฑ์ต่างๆนู่นนี่นั่นแต่สำหรับ 917 อาจจะไม่มี space ตรงนั้นแต่เป็นช่องวางของเห็นไหมคะเป็นช่องที่เก็บของเป็นช่องๆถัดลงไปก็จะเป็นส่วนที่เลื่อนได้ถ้าเป็น 913 เลื่อนออกมาเป็นลิ้นชักเพื่อเก็บของนั่นเอง
เป็นลิ้นชักเก็บของ
มีกุญแจล็อกเรียบร้อยแต่ถ้าเป็น 917 เมื่อสักครู่เขาขาดอะไรคะเขาไม่มี space ตรงนี้เนาะเหมือน 913 รุ่นนี้เขาไม่มีที่เตรียมเวชภัณฑ์ไม่มีที่จัดยาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจัดไม่ได้นะคะเราก็เอาอันนี้ออกมาเตรียมได้เอาเข็มฉีดยามาเตรียมไปยังไงคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เธอมีฉันก็มี
<laughs>
เธอมีอะไรเธอมีฉันก็มีฉันก็จัดยาได้สามารถทำได้เช่นกันเพียงแต่ว่าจะเป็นลักษณะที่
ฉันก็มี ดึงเข้าดึงออก
สไลด์ออกเมื่อจะใช้งานและผลักเก็บเข้าไปเมื่อเราไม่ได้ใช้งานนั่นเองตรงนี้ก็จะได้ความคล่องตัวในเรื่องของ
ใช่
พื้นที่ที่จำกัดในขณะเดียวกันคือ
ต้องการวางของที่เยอะด้วย
เรา ในเมื่อตรงนี้เขาทำแอเรียตรงนี้ให้เป็นที่เตรียมเวชภัณฑ์ต่างๆจัดยาในเมื่อตรงนั้นเนี่ยเรามาใช้พื้นที่ตรงนี้แทนแล้วเนี่ยเราก็เลยใช้บริเวณนี้เป็นที่สต็อกยาหรือว่าวางอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆไม่ให้เสียพื้นที่เพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูว่าเราอยากจัดวางแล้วก็ organize การทำงานอย่างไรนะคะไม่ใช้เราก็เก็บ ทีนี้มาถึงส่วนล่างแล้วนะคะส่วนล่างเนี่ยเป็นส่วนสำคัญต้องบอกตามตรงว่าก็คล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวเราจะบอกความคล้ายที่กล้องตัวไหนดีคะ
ส่วนล่าง
ตัวนี้นะคะความคล้ายก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นที่เก็บของถ้าพูดกันตรงๆ
เป็นตู้เหมือนกัน
เป็นบานตู้เหมือนกันเก็บของสต็อกของแล้วก็ต้องการเก็บในลักษณะมิดชิดมีบานปิดเรียบร้อยไม่ให้ผู้คนมาเห็นเรารู้สึกว่า มีความไม่เรียบร้อยหรือว่าบางทีเราอาจจะ เอาความเรียบร้อยไปข้างนอกแล้วเราก็เอาความไม่เรียบร้อยเอาไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเก็บไว้ในบานตู้ได้แต่ความแตกต่างนั่นก็คือว่าอย่างตัว
ไว้ข้างใน
CB-917 นะคะตัวนี้ที่เป็นลายไม้เนี่ยด้านล่างเวลาเราจะเปิดใช้เปิดเก็บจะเป็นลักษณะเปิดบานตู้ออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีส่วนที่เรียกว่าเป็นพื้นที่นิดนึงนึกออกไหมคะเพื่อสวิงบานตู้ต้องเปิดออกมาแล้วก็เก็บของเข้าไปด้านในข้างในก็จะมีช่องให้เราเก็บของแบบนี้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น CB-913 เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ดึงบานตู้ออกมาเพราะว่าอันนี้จะเป็นลักษณะบานเลื่อน จะเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนสลับกันนะคะเพื่อเปิดปิดด้านซ้ายและด้านขวาตรงนี้ขึ้นอยู่กับจริตที่เราอยากใช้งานใครอยากจะแบบเปิดเป็นบานตู้แล้วสามารถค้นหาได้อย่างแบบชัดเจนเลือกตัวนี้ได้แต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่าชอบแบบบานเลื่อนมีความรู้สึกว่าไม่ต้องคอยขยับหรือว่าหลบหรือว่าอะไรสมมุติว่าอาจจะเป็นตู้ที่เราวางอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ต้อนรับด้านหน้าเราจะได้ไม่ต้องแบบอุ๊ยติดเก้าอี้เราเปิดบานตู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลื่อนเป็นบานสไลด์ก็อาจจะตอบโจทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ เขาเรียกว่าดีหรือว่าไม่ดีไปกว่ากันขึ้นอยู่กับการใช้งานนั่นเองนะคะ แต่ยิ้มเสริมให้อีกนิดนึงด้านในเนี่ยพอมันมีช่องต่างๆ ให้เราได้วางของเยอะแยะมากมาย อยากให้คุณฝนลองอธิบายว่าทำไมเราถึงมีรูเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีไม้ถึง2แผ่นอะไรอย่างเงี้ยคือูมันได้อรรถประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลูกค้าเห็นถึงไส้ในจริงๆ
อ๋อ ด
ว่าเวลาที่เราได้ตัวตู้จัดยาไปเนี่ย มันใส่ของได้ หลากหลายจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองแนะนำลูกค้า
อ่าค่ะอันนี้ ลูกค้าจะเห็นไหมเอ่ยอันนี้ที่เราแบ่งเอาไว้นะคะก็คือว่าเหมือนอยากจะให้มันใส่ของได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่ แล้วก็ไอ้รูพวกอันเนี้ยค่ะมันคือชั้นปรับระดับ เวลาสมมติว่าอันเนี้ยฝนแบ่งเป็นเท่าๆกันเนาะในอนาคตถ้าเผื่อลูกค้าอยากเก็บของใหญ่อย่างเช่นพวกแกลลอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดึงออกมาได้เลยถ้าเราจะไม่ใช้แต่ว่าถ้าเราอยากให้ช่องข้างบนมันแคบขึ้นคือเราก็ปรับชั้นขึ้นได้ปรับได้ทั้งสองชั้นค่ะว่าเราจะใส่ของเล็กหรือของใหญ่ยังไง
คือง่ายๆค่ะชั้นอันนี้มันขยับได้
อ่าใช่ค่ะ
ไม่ใช้ดึงออกมา
ดึงออกมา
ไม่ใช้ดึงออกมาเราก็จะได้สเปซสูงๆแต่ถ้าอยากใช้แต่อยากปรับให้แผ่นนี้สูงขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเพราะยังมีพื้นที่อยู่ช่องนี้จะได้กว้างขึ้นตรงนี้มันยืดหยุ่นสามารถปรับระดับได้แล้วเราก็ให้ชั้นอันนี้เข้าไปถึง2ชั้นโดยปกติถ้าเป็นตู้ทั่วๆไปที่เก็บเอกสารทั่วๆไปถ้าไม่ได้เป็นหมวดเฟอร์นิเจอร์คลินิกเนี่ย
เราก็ปรับขึ้นไปได้ ก็จะเป็นชั้นเดียว
เราจะมีชั้นเดียวเพื่อให้คุณสามารถเก็บพวกแฟ้มเอกสารเนอะมีชั้นบน1แฟ้มชั้นล่าง1แฟ้มแต่เราเข้าใจได้ค่ะว่าในคลินิกเราไม่ได้อาจจะไม่ได้เก็บแฟ้มตรงนี้นะคะเราอยากจะเก็บเป็นสต็อกยาเวชภัณฑ์ต่างๆมันจะได้ยืดหยุ่นและมี
เก็บแฟ้มได้
space ในการจัด organize ภายในนี้ให้มันดีลองคิดสภาพว่าถ้าเราไม่มีชั้นแบ่งอันนี้ เราเปิดตู้ทุกอย่างเรายัดเราเปิดตู้ทุกอย่างเรายัดมันจะค้นหาอะไรได้ยากมากๆวันนี้ ชุดรับแขกของเรานั่งไลฟ์สบายมากๆเลยนะคะเป็นมิตรกับข้อเข่ามาก <laughs> ขออนุญาตยืนนะคะต้องบอกตามตรงว่า ทั้งหมดที่ยิ้มพูดไปไม่ว่าจะเป็น913ใบนี้ที่มีบานตู้กระจกข้างบน917อันนี้ที่มีช่องเยอะมากทั้ง2ใบอ่ะคือตู้ยาที่เป็นรุ่นขายดีอันดับต้นๆเพราะไม่ได้ใช้พื้นที่มากนักแต่ฟังก์ชันคือเก็บของได้เยอะจริงๆแต่ว่าวันนี้มีโอกาสนำ2ตัวเนี้ย2รุ่นนี้มาวางคู่กันเพราะจะมีลูกค้าที่สับสนว่าเขาควรจะเลือกเป็น CB913D หรือว่า CB917D วันนี้ก็เลยอยากจะมาอธิบายเนี่ยพอแยกเป็นส่วนๆคิดว่าลูกค้าน่าจะเห็นความแตกต่างแล้วก็อาจจะตอบตัวเองได้แล้วแหละว่า อ๋อฉันชอบแบบนี้อ่ะฉันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ ฉันอยากจัดฉันก็ดึงออกมาฉันไม่จัดฉันก็เก็บเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันจะได้เอาสเปซตรงนี้ไว้เก็บของต่างๆนานาแต่ถ้าบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าของที่เป็นเวชภัณฑ์หรือในจุดเตรียมยาจริงๆเราต้องการสเปซที่แน่นอน ที่ถาวรไม่ดึงเข้าดึงออกเพราะว่าบางอย่างเราจะต้องวางอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยสเปซลักษณะนี้ของ CB913 ก็อาจจะตอบโจทย์คุณมากนะคะแต่มีคำถามในฐานะที่คุณฝนเนี่ยดูแลเรื่องแบบเรื่องสี สมมุติว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยชอบ CB 913 อันนี้เป็นสีเทาๆเนาะเทาอ่อนๆตัดกับสีขาว ถ้าเกิดว่าในคลินิกเราตกแต่งเป็นสไตล์แบบ ชอบลายไม้เราปรับเปลี่ยนสีได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ปรับเปลี่ยนสีได้ให้มันเข้ากับโทนที่เราแต่งที่ร้าน
อ๋อเพราะฉะนั้นนะคะคุณเลือกรุ่นเรียบร้อยแล้วคุณค่อยมาเลือกสีหลายคนนะคะแบบ
ก็เลือกสีได้
ไม่ได้ชอบ ช่องแบบอันรุ่นเนี้ยแต่ ชอบลายไม้ก็เลยมาซื้อ 917 นะไม่ใช่คำตอบนะคะสุดท้ายแล้วเราเลือกก่อนว่าเราอยากได้ฟังก์ชันอะไรเรื่องสีเรามาเลือกทีหลังได้แล้วเดี๋ยวยิ้มจะได้ให้ข้อมูลว่าเลือกได้ไหม <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ข้อมูลอีกทีคือจริงๆอ่ะอยากจะให้ลูกค้า เลือกจากฟังก์ชันที่เราจะใช้ก่อนเลือกจากไซส์เลือกจากอะไรต่างๆเรื่องสีนะคะเราเลือกได้เพราะว่าเวลาที่คุณเข้ามาใน My Doctormate แล้วเนี่ยน้อยครั้งมากที่คุณจะรู้สึกว่าอยากได้แต่ตู้ยาพอคุณหันไปเจอมานั่งอุ๊ยอยากได้อ่ะอุ๊ยเคาน์เตอร์อุ๊ยเข้าชุดจังเลยอ่ะอุ๊ยตู้แขวนก็มีเราสั่งเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะคะให้เป็นธีมเดียวกันโทนสีเดียวกันได้นะคะ
มานั่ง สำรวจค่ะสำรวจ <laughs> น้องมาสำรวจ
สำรวจเฉยๆนะคะไม่ได้ทำอะไรนะคะหมาชราตัวหนึ่งนะคะวันนี้นะคะยังมีคำถามเพราะหลังจากนี้ยิ้มจะเริ่มที่จะมีคำถามเพื่อมา เขาเรียกว่าเป็นช่วงตอบคำถามเนาะเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าลูกค้าไม่รู้อะไรนั่นเองวันนี้ลูกค้าไม่รู้เรื่องอะไรบ้างลูก
อ่า
อยู่จังหวัดอะไรคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรคะจริงๆถามว่าเราส่งได้ไหมต่างจังหวัดเราส่งได้ทั่วประเทศค่ะใบนี้เตรียมไปเชียงราย ใบนี้ไปศรีสะเกษไกลพอไหมคะ ไกลพอเนาะใช่ศรีสะเกษไหมคุณเอมอ๋อพัทลุง
อ่าใช่ใต้ใต้อันนี้ใต้แล้วอันนี้เหนือ
<laughs> อ่ะอันนี้จังหวัดพัทลุง อันนี้จังหวัดเชียงราย
เชียงราย
เวลาเราจะไปส่งต่างจังหวัดเราต้อง packing อย่างดี เวลาเรา packing อย่างดีเราจะห่อเป็นมัมมี่เลย เราจะมองไม่เห็นข้างในนะคะว่ารูปร่างเป็นยังไง
ใช่
มีโอกาสที่คนเชียงรายอาจจะได้ของคนพัทลุง ก็มีโอกาสเป็นได้
<laughs>
อันนี้ก็คือไม่ต้องตกใจโทรเข้ามาบางทีก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถส่งได้ทั่วประเทศผ่านการ packing อย่างดีหนามากๆ แต่ว่าเวลาที่คุณอยู่จังหวัดใดๆไกลๆ แล้วคุณมีความกังวลเรื่องจะส่งมายังไง มี budget ค่าใช้จ่ายการจัดส่งแบบไหนคุณก็ทักเข้ามาช่องทางไลน์เดี๋ยวเราให้คำแนะนำค่ะ ค่ะ ถ้าสั่งไปต้องประกอบเองไหม เราไปทั้งใบแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้ารู้สึกอยากประกอบ ไม่ต้องเนาะ <laughs>
เออใช่ใช่ค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้องเพราะว่าเรา
ให้คุณฝนอธิบายข้อนี้เลยค่ะ
อย่างที่ลูกค้าเห็นค่ะมันจะเป็นตัวอย่างนี้เลยคือเราจะประกอบเสร็จจากโรงงานอยู่แล้วเวลาเราแพ็คเราก็จะแพ็คค่อนข้างจะหลายชั้นอยู่เวลาส่งไปถึงลูกค้าปุ๊บสิ่งที่ลูกค้าต้องทำอย่างเดียวค่ะก็คือว่ารับของแกะ packing ใช้งานได้เลยเท่านั้นเองเลยไม่ต้องมีการประกอบเลยค่ะ
การประกอบงานให้เป็นหน้าที่ของช่างแล้วก็ทีมงานเรายังมีคอนเซปต์เหมือนเดิมค่ะว่า
ใช่ใช่มัน <chuckles>
My Doctormate เนี่ยสิ่งที่เรายึดถือคือเราต้องการให้คุณหมอสะดวกและก็สบายมากที่สุดนั่นเอง ยังมีคำถามเพิ่มไหมคะ ถามว่ามีหน้าร้านไหมสถานที่ที่ยิ้มยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นออฟฟิศของเราลูกค้าสามารถที่จะมาพูดคุยมาปรึกษากับเขาเรียกว่ากับไม่ว่าจะเป็นตัวยิ้มเองหรือว่าคุณฝนก็ได้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้คือดิฉันจะอุ้มมันวิ่งหนีนะคะ <laughs> ดิฉันอุ้มมันวิ่งหนีต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าที่ยิ้มยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศของ My Doctor Mate นะคะก็อยู่ภายใต้หจก. iDesign by B Logo ของเรานั่นเองแต่ว่าถ้าการมาสินค้าทั้งหมดของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะสั่งผลิตเราจะไม่ได้มีสต็อกเวลาที่ลูกค้าเดินทางมาเนี่ยเราก็มาดูกันว่าอย่างไงเนี้ยเป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งเอาไว้เราเตรียมที่จะแพ็คเตรียมที่จะส่งถ้าลูกค้าเดินทางมาก็มีโอกาสได้มาเห็นตัวอย่างมาดูว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ
มีเขาเรียกการประกอบแข็งแรงไหมมาเลือกสีต่างๆนะคะได้ที่นี่เลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีสินค้าครบทุกรุ่นตรงรุ่นตามหน้าเว็บไซต์เพราะว่าสินค้าหน้าเว็บไซต์เรามีหลากหลายร้อย SKU มากเราไม่สามารถสต็อกได้แม้กระทั่งว่าถ้าเราจะสต็อก โอเคค่ะดิฉันจะสต็อก CB-917 เพื่อพร้อมส่ง ลูกค้ามาไม่อยากได้ลายนี้ค่ะอยากได้สีอื่นไม่อยากได้ลายไม้อยากได้สีเขียวสีฟ้าสีเหลืองมันก็ไม่ตรงใจเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าของเราจะสั่งผลิตใหม่ทั้งหมดแต่คุณสามารถที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็เข้ามาหาพวกเราได้นะคะก็ใครอยากมาก็ทักเข้ามาเนาะคุณฝนจะเป็นคนดูแลหน้าร้านเนี่ยคุณฝนจะดูแลเป็นพิเศษนะคะใครที่มาเนี่ยก็ถ้ามีการนัดหมายล่วงหน้าคุณฝนเขาก็จะได้
ใช่ค่ะ
standby เพราะคุณฝนจะเป็นคนที่สามารถลงสีให้คุณได้เห็นออกแบบแล้วก็เป็นคนที่วางแบบให้กับลูกค้าได้ชมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะเวลาที่ เราคุยกับลูกค้าคุยตามความต้องการของลูกค้าอาจจะผ่านโทรศัพท์ผ่านช่องทางแชท
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราเอาเขาเรียกว่า เอาสินค้าของเรามาแนะนำให้ลูกค้าผ่านช่องทางไลฟ์แบบนี้เนี่ยรู้สึกมีอะไรอยากบอกไหมว่าอยากบอกในสิ่งที่เราทำได้แล้วแบบอาจจะคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าอาจจะไม่รู้ไหมว่าเรามีแบบนี้เราทำสิ่งนี้ได้เผื่อลูกค้าได้ฟังแล้วก็อาจจะแบบอ๋อ เขามีบริการแบบนี้ด้วยเหรอเขามีสิ่งที่อยากจะส่งมอบลูกค้าขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณฝนลอง บอกว่า My Doctor Mate ของเราเนี่ยมีอะไรที่ลูกค้าอาจจะยังไม่รู้แล้วเราอยากให้เขารู้
ถ้าอยากบอกลูกค้าก็อาจจะอยากบอกลูกค้าว่าสำหรับลูกค้าที่ทำ คลินิกอะค่ะหลายๆท่านบางทีอย่างเงี้ยอาจจะไปหนักทางงาน built-in มันเป็นอะไรที่พวกคลินิกเขาจะทำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแบรนด์ของเราอะค่ะมันสร้างขึ้น แบบให้อยู่ในช่องว่างระหว่างนั้นก็คือว่าเป็นงานลอยตัวทั้งหมดแต่ว่าคุณสามารถนำไปใช้ได้จริงสินค้าเราค่อนข้างจะมีเยอะค่ะทุกตัวที่คุณเห็นคือผ่านการคิดมาจากฝนอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราจะออกแบบอย่างนี้มาเพื่อที่จะไป cover บางอย่างที่ลูกค้าจะต้อง build in เราก็จะแกะแบบออกมาว่าเฮ้ยเราสามารถทำเป็นงานลอยตัว อย่างนี้ได้นะก็คือข้อดีของงานของเราค่ะคือว่า มันจะไปเป็นตัวอยู่แล้วประกอบเสร็จจากโรงงานมันทำให้ลดเวลาในการส่งลดเวลาในการผลิตบางครั้งไปหน้างานเนี่ยถ้าเป็นอย่างเช่นตู้อย่างเงี้ยสมมุติว่าลูกค้าสั่งตู้ลอยๆอย่างนี้เลยปุ๊บเนี่ยพอไปส่งปุ๊บวางปึ้งใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปติดตั้งหรือว่าเสียเวลาต้องแบบต้องเจาะต้องยึดต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีในบางเคสที่ว่า จำเป็นจริงๆสั่งตู้เก็บเวชระเบียนอย่างเงี้ยค่ะมันหนักมากกลัวจะล้มก็แจ้งได้เราก็ติดตั้งให้ได้ด้วย
การติดตั้งที่ยิ้มบอกเนี่ยจริงๆตู้ออกไปเป็นใบคำว่าติดตั้งเนี่ย คือย้อนกลับมาที่การจัดส่งก่อนการจัดส่งเราจะมีทั้งทีมงานเราไปส่งเองกับส่งผ่านบริษัทขนส่งเอกชนอย่างถ้าลูกค้าอยู่พัทลุงเราไม่ได้เดินทางไปด้วยตัวเองก็จะฝากส่งขนส่งไปนะคะเพราะฉะนั้นแกะระวางใช้งานได้เลยแต่ in case ที่เราเป็นคนไปส่งเองหน้างานของลูกค้าบางท่านเนี่ยต้องการให้เรายึดตู้เข้ากับตัวผนังอาคารเราก็สามารถที่จะยึดให้เพราะว่าลูกค้ากังวลว่าแบบหยิบของแบบ hardcore มาก <laughs> ตู้ล้มอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆตัวตู้ตั้งเอาไว้หยิบของใช้เนี่ยมันไม่ได้ล้มง่ายขนาดนั้นนะคะแต่ว่าในบางเคสที่มันเป็นตู้เวชระเบียน คือเอกสารเวชระเบียนค่อนข้างหนักลูกค้ากลัวว่าช่วงที่เปิดค้นหนึ่งจริงๆแล้วเราเปิดหาที่ลิ้นชักนี้ไม่เจอเราปิดก็ไปหาลิ้นชักใหม่กังวลในเรื่องของพฤติกรรมการใช้งานมากกว่าเปิดอันนี้แล้วไม่ปิดแล้วก็ไปเปิดอันนั้นไม่ปิดคือเปิดทุกเก๊ะอะค่ะแล้วน้ำหนักมันเทลงมาอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของความกังวลล่วงหน้าในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งตรงนี้เราก็เข้าไปจัดการแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้ซึ่งในหลายๆที่เนี่ยลูกค้าเป็นคุณหมอผู้หญิงที่ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีให้มันปลอดภัยทีมงานก็ไม่มีช่างไม่มีอะไรอย่างเงี้ยให้คิดถึงเราค่ะว่าเราพอจะทำอะไรให้ลูกค้าได้บ้างบางทีเราก็มีแต่ผู้หญิงเหมือนกัน
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะเคสที่เราไปยึดอันเนี้ยมันก็เป็นส่วนน้อยนะคะเพราะว่าตั้งแต่ขายตู้มาก็ยังไม่เคยมีนะที่แบบโค่นหรือว่าล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นครั้งแรก
ใช่
ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่โค่นนะคะเป็นครั้งแรกที่ลูกค้าขอให้ช่วยยึดให้หน่อยเฉยๆ
เป็นเคสแรกที่เคยเป็นครั้งแรกที่ลูกค้ายึด ใช่ใช่ ก็จะเป็นครั้งแรก
<laughs> ยังไม่เคยมีโค่นลงมานะคะเพราะว่าตัวฐานของตู้เนี่ยเราทำหน้าสัมผัสที่จะอยู่ที่พื้นเนี่ยค่อนข้างใหญ่คือทำ40 เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะสมมติไปดูตู้เวชระเบียนของยิ้มได้มี3ชั้น4ชั้น5ชั้นเคยมีลูกค้าถามยิ้มคุณยิ้มคะทำ10ชั้นได้ไหม step แรกนะคะคุณหยิบชั้นบนเนี่ยคุณหยิบไม่ถึงหรอกสมมติคุณเอาไม้สอยๆให้มันออกมาคุณมองไม่เห็นเอกสารที่อยู่ข้างในคุณค้นไม่ได้อยู่แล้วกับข้อ2คือเรารู้ว่ามันควรจะต้องสูงประมาณเท่าไหร่ถึงจะยังอยู่ในมาตรฐานที่ปลอดภัยจะส่งได้นั่นเองแต่สิ่งที่บอกนั่นก็คือว่าบริการที่อะไรที่ทำแล้วลูกค้าตัวลูกค้าเองรู้สึกสบายใจเราก็ทำให้จริงๆแล้วอันนี้ถ้าย้อนกลับไปตัวลูกค้าใช้เวชระเบียนขนาด
คุณหยิบยังไง
A4 เพราะเป็นคลินิกทันตกรรม ที่ไม่มีที่เก็บเวชระเบียนแล้วคือคนไข้เยอะมากแล้วก็เลยแบ่งพื้นที่บางส่วนอันนี้ก็คือเล่าเนาะเดี๋ยวจะแบบเราไม่ได้จริงๆคือเราคลุกคลีกับลูกค้าในหลากหลาย หลากหลายสถานการณ์อย่างลูกค้าเขาไม่มีที่จะเก็บเวชระเบียนแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้เลยแบ่งสัดส่วนของห้องเอ็กซเรย์ เพื่อจะมาเก็บเวชระเบียน ทีเนี้ยกังวลไปล่วงหน้า เพราะเครื่องเอ็กซเรย์มีราคาสูง
อ่าใช่ค่ะ
ก็เลยมีความกังวลล่วงหน้าเลยว่า เพราะมันไม่ใช่แค่ตู้เรานะ
จะล้มไหม
ทุกสิ่งที่อยู่ในห้องที่มาแบ่งพื้นที่ของห้องเอ็กซเรย์บางทีเป็นตู้อย่างอื่น
มันเยอะ
เก็บเวชภัณฑ์อื่นที่ไม่เก็บเกี่ยวทุกอย่างภายในห้องนั้นถูกยึดเข้ากำแพงหมด
ยึดไปกับผนังหมด
ห้ามคือแบบคือเหมือนคล้ายๆว่า เขาเรียกว่าอะไรนะกันไว้ดีกว่าแก้ใช่ไหมตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่รู้จะใช้สำนวนไทยอะไรนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะยึดอยู่กับผนังหมดเลยนะคะ เพราะมีความกังวลตัวเครื่องเอ็กซเรย์ที่มีราคาสูงนั่นเอง อันนี้มันไม่ได้เป็นสินค้าเราโดยตรง ในสินค้าอื่น ๆ ที่อยู่ในห้องนั้น ไม่ได้เป็นบริการเราโดยตรงที่จะต้องคำนึง เพราะเราไม่รู้ว่าหน้างานมีเงื่อนไขข้อแม้อะไรบ้าง แต่สิ่งที่อยากจะบอกคืออะไรที่เราทำให้ได้
อืม
แล้วมันเกี่ยวข้องกับเฟอร์นิเจอร์คลินิกเกี่ยวข้องกับสินค้าของเราขอให้คุณสบายใจที่จะคุยกับเราได้แล้วก็พร้อมที่จะช่วยคุณแก้ปัญหานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอขยายนิดนึงอย่างสิ่งที่เมื่อกี้คุณฝนพูดในเรื่องของ งาน built-in หลาย ๆ ครั้งเรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับช่าง built-in ด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าถ้าหน้างาน built-in แล้วใช้เฟอร์นิเจอร์ My doctormate ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าถ้าจะใช้เฟอร์นิเจอร์จากยิ้มจาก My doctormate แล้วหน้างานก็คือไม่ built-in ไม่มีค่ะ หน้างานของยิ้มบางครั้ง ช่างอาจจะเป็นช่างก็ได้ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวลูกค้าเองก็ได้ เขาก็บิวในส่วนที่ช่าง built-in สันทัดและถนัด แต่ในส่วนที่มีความรู้สึกว่าตรงนี้ต้องลงรายละเอียดเพื่อให้ใช้งานได้จริง
ใช่ อ่า
เขาก็จะนำเฟอร์นิเจอร์จาก My doctormate เนี่ย ไปวางไว้แล้วก็มีการแบบ blend combine ให้มันเข้ากันต้องบอกอย่างนี้แล้วก็มาดูกันว่าโทนสีอะไรที่ทั้งช่าง
อ่าใช่ใช่ใช่
built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เรา match กัน หรือว่าดีไซน์ตู้อันไหนไซส์อันไหนที่จะ match กับ backdrop ของลูกค้าอะไรเงี้ยเรามาทำงานร่วมกันได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่บางครั้งอย่างที่บอกว่าบางทีช่าง built-in ทำในส่วนที่ถนัดแล้วก็เหมาะสม แต่ในบางเรื่องที่มันต้องการในเรื่องของฟังก์ชันจริง ๆ ทั้งตัวช่างเองแล้วก็owner หมายถึงว่าเจ้าของคลินิกเนี่ยก็จะมองว่าอยากได้ตู้รุ่นนี้อยากได้งานชิ้นนี้ของเราไป ยิ้มยกตัวอย่างลูกค้า built-in สวยๆ มีม้านั่งมีbackdrop สวยๆ แต่ขอเคาน์เตอร์ต้อนรับกับที่เก็บเวชระเบียนของเรา เพราะมีความรู้สึกว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เขาอะใช้แบบนี้ทุกๆ สาขา เขามีความรู้สึกว่ามัน organize ได้อย่างพอดี เขามีความรู้สึกเขาไม่ต้องกังวลว่าช่าง built-in build ขึ้นมาแล้ว เปิดลิ้นชักมาจะเก็บ เวชระเบียนได้จริงไหม คำว่าเปิดเก็บได้จริงไหมหมายถึงว่าของเราจะมีการแบ่งของเราจะมีการคำนวณอยู่แล้วว่า รุ่นนี้ถ้าเก็บ
เก็บได้หรือไม่ได้
A5 ได้ ยังไงก็เก็บได้ถ้าเก็บไม่ได้นะคะ ลูกค้าถือมาที่หน้าออฟฟิศเลยนะคะแล้วก็แบบเขวี้ยงใส่ยิ้มได้เลยนะคะ แต่หนักนิดนึง <laughs> หนักนิดนึงคือแค่อยากจะบอกว่ามันเป็นการการันตีว่าสามารถใส่ได้ถ้าอันนี้เราบอกว่าใส่ A4 ได้คือคุณจะใส่ได้อย่างพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าหน้างานของคุณเนี่ยการเปิดคลินิกคุณจะมีการตกแต่งด้วยช่างบิ้วอินช่างก่อสร้างตกแต่งภายในสวยงามขนาดไหนในบางสัดส่วนที่เรามีความรู้สึกว่าต้องการลงรายละเอียดเพื่อให้ใช้งานได้จริงและไม่รู้สึกไม่ได้แบบรู้สึกว่าพื้นที่120ของเรามันต้องใช้ให้คุ้มค่าจริงๆเนี่ยคุณก็มาเลือกเฟอร์นิเจอร์จาก My Doctormate ได้ทุกอย่างมันนำไปผสมไปรวมกันได้หลายๆครั้งยิ้มก็ต้องทำงานร่วมกับ เลือกสีพื้นไปกับลูกค้าด้วยนะคะให้ match กับเฟอร์นิเจอร์
อ่าใช่ค่ะใช่
สีทาผนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณกำลังก่อสร้างคลินิกเนี่ยคุณก็ทักทายมาคุยกับเราได้มีหลายๆครั้งที่หน้างานอ่ะ เพิ่งเซ็นสัญญา เพิ่งก่อสร้างทุกระยะที่คุณคิดจะเปิดคลินิกเปิดธุรกิจของคุณทักมาคุยกับเราได้เลยเราจะค่อยๆช่วยกันทำการบ้านไปเรื่อยๆนะคะนั่นคือสิ่งที่ My Doctormate ทำเราไม่ได้แบบ ขายตู้ CB-917 เอากี่ใบ โอเค มาจำครึ่งหนึ่ง จ่ายเต็มหรือใดๆเรามีรายละเอียดอื่นๆที่เราอยากดูแลมากๆในการเปิดคลินิกนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ยิ้มเริ่มที่จะพาคุณฝนมาพูดคุยด้วยเพราะสุดท้ายแล้วนะคะมันก็ ต้องมีคนช่วยคิดหลายๆคนต้องมีเขาเรียกว่าเราต้องพยายามดูแลลูกค้าในหลายๆมิติเดี๋ยวอนาคตฝ่ายจัดส่งบัญชีเดี๋ยวจะจับมานั่งให้หมดเลยนะคะจะได้รู้ว่าอ๋อเราดูแลลูกค้าองค์รวมแบบดีมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังจะเปิดคลินิกนะคะก็ พอเปิดมาเจอแล้วก็รู้จัก My Doctormate แล้วเนี่ยยิ้มมั่นใจว่าคุณจะไม่ผิดหวัง step แรกถ้าคุณไม่ได้ใช้สินค้าเราสักชิ้นแต่คุณจะไม่ผิดหวังว่าอ๋อมันมีที่จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์สำหรับคลินิกสะดวกจังเลยอะอย่างน้อยคุณได้รู้จักเรายิ้มก็รู้สึกว่า สำหรับยิ้มอะคือคุ้มค่าแล้วอย่างน้อยๆวันนี้คุณรู้แล้วว่ามีสิ่งนี้ในประเทศไทยอะอะไรอย่างเงี้ยเปิดคลินิกครั้งหน้าอย่างน้อยๆเราก็เข้าไปอยู่ในความทรงจำหรือว่าไปนั่งในใจของคุณแล้วส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะวันนี้ตอบคำถามแล้วก็มีสิ่งที่อยากให้คุณฝนบอกลูกค้าไปแต่ย้อนกลับมาที่หัวข้อของเรานะคะแตกต่างกันอย่างไรอย่าลืมนะคะว่าตู้2ใบนี้เป็นตู้จัดยาที่มีขนาดเท่ากันคือยาว120สูง180สิ่งที่แตกต่างนะคะ อยากมีกระจกมิดชิดไม่เลอะฝุ่นใบนี้อยากโล่งๆเก็บง่ายใบนี้อยากเลื่อนออกมาจัดยาไม่ใช้ผักเก็บใบนี้อยากมีลิ้นชักเก็บของสามารถที่จะเปิดมาเก็บของปิด เปิดมาเก็บของเปิดมาใส่ของปิดมีกุญแจล็อกใบนี้ตู้ด้านล่างสต็อกของมากมายค่ะใบนี้จะเป็นลักษณะบานเปิดใบนี้จะเป็นลักษณะบานเลื่อนก็มีจุดแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนขออนุญาตเดินไปเปิดอีกคู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวมีคำถามล่าสุดลูกค้าก็ถามมาค่ะว่าคุณยิ้มขาและอีกคู่นี้มันมีชั้นเหมือนอีกคู่นี้ไหมคะมีค่ะจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะตัว CB-917 ลูกค้าเห็นว่าตัวบานเนี้ยยิ้มเปิดให้ดูเขาเห็นช่องวางเขาเลยไม่รู้ว่าอีใบบานใหญ่บานคู่เนี่ยมีไหมก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะในการจัดเก็บจัดวางเห็นแบบนี้คือใส่ของได้เยอะมากเท่าที่คุณจะอยากใส่เลยนะคะ ใครที่เปิดคลินิกแล้วอยู่ต่างจังหวัดไกลๆตู้นี้อยากให้ได้มาวางที่คลินิกเราจังเลย มันช่างดูดีมันช่างฟังก์ชันอยากได้จริง ๆ ก็อย่างที่ตอบคำถามไปแล้ว ต่างจังหวัดเราจะส่งแบบที่คุณไม่ต้องประกอบด้วยนะคะ แกะวางใช้งานได้เลย แล้วก็ข้อสุดท้ายมีหน้าร้านไหมนะคะ เรามีออฟฟิศให้คุณได้แวะมาคุยกันนะคะ อยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ทักช่องทางไลน์มาพูดคุยนัดหมายส่ง location กันได้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์หน้า My Doctormate จะมีอะไรมาแนะนำลูกค้า เดี๋ยวยิ้มก็จะเชิญ อาจจะเป็นคุณฝนหรือว่าเป็นทีมงานแผนกอื่นๆนะคะ มาพูดคุยเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าที่นี่ไม่ได้มียิ้มคนเดียวนะคะ เรายังมีทีมงานนะคะ ที่จะเป็นองค์รวมที่จะสามารถส่งบริการแล้วก็สินค้าดีๆไปให้ลูกค้าได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามพวกเราไว้นะคะ สิ่งดีๆที่อยากมาแนะนำและอยากมาบอกลูกค้าก็จะได้ไม่เขาเรียกว่าพลาดการติดตามนั่นเอง วันนี้ตัวยิ้มนะคะ แล้วก็คุณฝนพร้อมกับหมาชราหนึ่งตัวนะคะ ลาคุณผู้ชมไปแล้วเจอกันครั้งหน้าใน My Doctormate ที่เพจนี้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ